สมราคากับค่าตัวอันแสนแพงที่เชลซีควักกระเป๋าดึงตัวมอยเสสไกเซโดกองกลางชาวเอกวาดอร์มาร่วมทีมเพราะออกมาอวยทีมว่าผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีในการย้ายร่วมทีมเชลซีซึ่งเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของโลกผมมั่นใจว่าฤดูกาลหน้าจะเป็นฤดูกาลที่ดีอีกด้วยสำหรับทีมเชลซีเพราะถ้าพูดถึงผลงานส่วนตัวของไกเซโดได้ถูกวิจารณ์พอสมควรในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกหลังย้ายมาจากไบรตันด้วยค่าตัวแสนแพงถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ขณะที่ผลงานโดยรวมของทีมและส่วนตัวก็แย่หนักมากอยู่เพียงกลางตารางส่วนไกเซโดก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยซึ่งทางเมาริซิโอ โปเชตติโนสามารถเร่งฟอร์มลูกทีมได้ดีในช่วง สองถึงสาม เดือนสุดท้ายจนขึ้นมาจบอันดับ หก ของตารางเช่นเดียวกับผลงานของไกเซโดที่โดดเด่นอย่างมากเท่ากับว่าปากหวานพร้อมกับฟอร์มก็มาทันเวลาได้พอดีพอจะคุ้มกับค่าตัวของแข้งวัย ยี่สิบสอง เองด้วยเพราะในนัดปิดฤดูกาลกองกลางผู้นี้เพิ่งยิงประตูแรกให้เชลซีที่เปิดบ้านเฉือนชนะบอร์นมัธสองประตูต่อหนึ่งโดยเป็นการยิงไกลถึงครึ่งสนามเข้าประตูไปอย่างเหนือความคาดหมายแต่ถ้าพูดถึงความฟิตของเจ้าตัวก็ไม่เลวเลยทีเดียวเพราะลงสนามให้กับเชลซีไปถึง สี่สิบแปด นัดในฤดูกาลนี้ต้องมาจับตาดูกองกลางรายนี้และทีมเชลซีว่าทำผลงานได้ดั่งคำที่ออกมากล่าวหรือไม่เพราะถ้าดูถึงฟอร์มช่วงหลังของทีมและเหล่าผู้เล่นมันก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นจริงๆ